เพื่อนๆดูนกสองตัวนี่ค่ะ เนี่ยเขามาเกาะที่หลังบ้าน ดูสิ เขาเป็น เนี่ยตัวเขาจะมีลูกนะ มีลูกอยู่ ทำรังเนี่ยเขามาเฝ้าลูก เนี่ยมาเฝ้าลูกกลัวลูกหาย เพราะลูกยังบินไม่ได้ เขาจะมาเฝ้าตรงนี้ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นกเขาก็เป็นรักลูกของเขาเนาะก็เป็นห่วงลูกเนาะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่มันออกลูกมาแล้วมัน หล่นลงมาตายตัวหนึ่ง ทีนี้เขาก็เลยคงจะห่วงลูก เนี่ยเขาก็มาเฝ้า ลูก เฝ้าลูกอยู่ใกล้ๆ เนี่ยที่บ้านดูสิคะเพื่อนๆ โอ้ย นกเขานะคะนกเขา เนี่ยนกเขา นะ เดี๋ยวอีกสักพักตัวหนึ่งก็ไปหาเหยื่อ กลับมาเขาก็จะผัดกันอย่างนี้เรื่อยๆ เนี่ยเขาจะมาทุกวันทุกวัน เนี่ย ลูกเขาขนยังไม่เต็มยังหัดบินไม่ได้ ที่มาออกเที่ยวที่แล้วออกสองตัวหล่นตายไปตัวหนึ่ง คงจะตัวไม่แข็งแรงนั่นแหละคงจะนั่นก็ รอดไปตัวหนึ่ง นี่มาออกอีกแล้วแต่เที่ยวนี้มีตัวเดียว เนี่ยเพื่อนๆดูสิ นกเขาก็เป็นห่วงลูกของเขาเนาะ ก็เหมือนมนุษย์นี่แหละ เห็นไหมคะ เนี่ยที่หลังบ้านค่ะหลังบ้าน ดูสิคะ ได้ยินเสียงนกไหมคะนกร้องข้างหลังบ้านอ่ะมีทุกอย่างเลยนะนก กาน้ำก็มีนกเขามีนก <coughs> นกเป็ด เป็ดน้ำอ่ะเยอะแยะเลย ตอนแรกนึกว่าลูกเป็ดอ๋อพอนั่นบินได้ มาเป็นสิบเลยนี่นกเขา นกพิราบมั่งอะไรมั่งโอ้เยอะแยะเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ